ตัดคลิปง่ายๆผ่านแอป TikTok ทำอย่างไร วันนี้บีจะสอนง่ายๆแบบ step by step เลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบูบีที่ช่อง The Graph อีกแล้วนะคะ วันนี้บีจะมาสอนเทคนิคการตัดต่อในแอป TikTok แบบง่ายๆ ด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ ใครที่ตัดไม่เป็นเนี่ยดูคลิปนี้จนจบนะคะ รับรองว่าตัดเป็นแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้เนี่ยอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ช่องบีไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดเทคนิคการทำการตลาดดีๆใน TikTok ที่บีจะลงให้ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยด้วยกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนนะก่อนอื่นให้ทุกคนเตรียมคลิปของตัวเองด้วยนะคะ เพื่อเราจะมาดูวิธีการตัดคลิปใน TikTok แบบง่ายๆด้วยกันนะโอเคค่ะ หลังจากที่เรามีคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาสู่แอป TikTok ของเรา ทุกคนกดปุ่มบวกตรงกลางได้เลยนะ เราจะมาเลือกคลิปที่เราชอบนะคะ วันนี้บีขอเลือกเป็นคลิปนี้ละกันนะคะ ที่บีถ่ายไว้เนาะเนี่ยค่ะทุกคนอันนี้คือคลิปที่บีถ่ายไว้นะคะ เป็นแบบคลิปแบบเพียวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะโอเค step แรกที่บีจะสอนทุกคนนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ คือแบบแรกคือ auto cut นะคะนี่ก็คือ TikTok เขาตัดต่ออัตโนมัติให้เลยนะคะ และแบบที่2เนี่ยเรามีการแก้ไขเองเนาะบีจะสอนแบบแรกก่อนนะคะ คือ auto cut นะ ทุกคนสังเกตขวามือตัวนี้ไหมคะ หรือการตัดคลิปอัตโนมัตินั่นเองนะคะบีขออนุญาตตัดเสียงเพลงออกนะคะ ทุกคนจริงๆแล้วในแต่ละ template ตัวนี้ค่ะจะมีเสียงเพลงให้ด้วยนะคะ ใน YouTube เนี่ยจะใช้เพลงไม่ได้นะคะไม่งั้นเนี่ยคลิปจะติดลิขสิทธิ์นะ ทุกคนไปฟังดูได้นะคะว่าตัวธีมตัวนี้ค่ะที่ TikTok มีให้เนี่ยเขาก็จะเป็นในเรื่องของการตัดต่อแบบอัตโนมัตินะ แล้วก็มีเสียงเพลงให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ลองไปใช้กันดูได้เลยนะเนี่ยค่ะ สมมุติว่าบีเลือกธีมนี้ละกันเนาะประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้เนี่ยบีจะมาตัดแต่งเพิ่มเติมหรือเอาแบบนี้แล้วก็ได้นะคะบีก็สมมุติว่าบีจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรแล้วนะคะบีก็กดถัดไปได้เลยนะทุกคนแล้วก็โพสต์คลิปได้ตามปกติเลยนะคะ ก่อนที่จะโพสต์นะคะ ใครที่อยากเลือกภาพปกเนาะอยากให้เป็นภาพตัวไหนก็กดตรงนี้นะคะ เลือกภาพปกได้เลยนะทุกคน เราสามารถเลือกช็อตที่เราชอบได้นะคะ สมมุติบีเลือกช็อตนี้แล้วกันเนาะจะใส่ฟอนต์ในการใส่ภาพปกยังไงก็ได้แล้วแต่เราเนาะสมมุติว่าเราใส่เป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ ดอกไม้ สวยสมมุตินะคะ อ่ะบีจะใส่ประมาณนี้แล้วกัน บีก็ใส่แคปชั่นของบีไปค่ะ อารมณ์ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้คือสมมุตินะคะทุกคนเนี่ยนะทุกคนเราก็กดโพสได้เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคนว่าคลิปของเรามาแล้ว อันนี้คือเป็นแบบ auto cut นะคะที่ TikTok มีธีมให้แล้วนะ ใครที่ไม่อยากยุ่งยากเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะ ส่วนแบบที่2นะคะที่บีจะสอนวันนี้ก็คือเป็นการแบบตัดต่อเองนะคะทุกคนให้เราเข้ามาเลือกคลิปเหมือนเดิมค่ะบีเลือกคลิปเดิมแล้วกันเนาะโอเคนะคะทุกคน step แรกที่บีอยากจะสอนนะให้ทุกคนเข้ามาตรงแก้ไขตัวนี้นะคะ ตรงขวามือบนเนาะคำว่าแก้ไขตัวนี้ค่ะก็จะมีเครื่องมือ TikTok แบบง่ายๆนะคะที่เขาให้กับเราในการตัดต่อคลิปผ่านแอปนี้ได้เลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัวเนาะเราจะดูไปทีละตัวนะคะ ก็จะมีการแบ่งคลิปนะคะ สมมุติว่าทุกคนไม่ชอบช็อตนี้เนาะทุกคนกดแบ่งได้เลยนะคะ เราอยากตัดช็อตนี้ออกนะคะช็อตนี้มันดูมัวๆหรือว่าไม่สวยงามเนี่ยค่ะเราก็กดแบ่งได้เลยเนาะหลังจากนั้นทุกคนกดตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็กดลบได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือการแบ่งคลิปนะคะเพื่อเราจะตัดออกนะคะ เนาะโอเคนะคะหลังจากนี้ก็จะมีในส่วนของความเร็วนะคะเนี่ยค่ะทุกคนถ้าเรากดแก้ไขอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นถึงคำว่าความเร็วเนาะเราสามารถเร่งความเร็วของคลิปได้ด้วยนะคะทุกคนรู้สึกว่ามันช้าไปเนี่ยเราก็เร่งไปได้เลยตามที่เราชอบเลยนะคะแล้วก็ระดับเสียงนะคะทุกคนอันนี้ก็หลายคนก็จะงงตรงนี้เนาะว่าเราสามารถลดเสียงต้นฉบับยังไงได้บ้างก็คือตรงนี้เลยค่ะกดลดไปที่0ได้เลยนะคะทุกคนเสียงในคลิปก็จะไม่ออกนะคะแต่ทีนี้ก็จะลดเฉพาะคลิปนะคะเราก็ต้องมาลดตัวนี้ด้วยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราตั้งค่าของตัวที่2นะคะมาลดคลิปตัวแรกด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นการลดเสียงต้นฉบับก่อนเพื่อจะเพิ่มเสียงเพลงเข้าไปนะคะไม่งั้นเนี่ยเสียงมันจะตีกันเนาะโอเคนะคะนอกจากนี้ยังมีการหมุนคลิปได้ด้วยนะคะทุกคนเราอยากหมุนเพิ่มเติมก็ได้เนาะนี่ก็จะเป็นในส่วนของการแก้ไขก็จะมีเครื่องมือประมาณนี้นะคะเรามาดูในส่วนของเสียงเพลงกันบ้างเสียงเพลงใน TikTok นะก็จะมีทั้งเสียงเพลงที่ TikTok มีให้นะคะก็เยอะพอสมควรเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะเราก็เลือกแล้วกันนะคะเลือดกรุ๊ป B นะช่วงนี้ดังนะคะสมมติบีเลือกเพลงเลือดกรุ๊ป B แล้วกันเนาะก็คือกดตัวนี้ค่ะคำว่าใช้นะคะระดับเสียงสามารถเพิ่มได้เลยนะคะว่าระดับเท่าไหร่เราจะใส่เป็น100เท่าไหร่หรือ80ก็ได้ไงคะแล้วแต่เราเนาะเราจะกลับมาที่ใครที่อยากใส่เอฟเฟกต์เสียงนะคะก็มีให้เหมือนกันเนาะ TikTok ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเนาะว่าเราอยากใส่เอฟเฟกต์ประมาณไหนค่ะเสียงคนนะคะเสียงอะไรต่างๆเนี่ย transition ต่างๆเนาะเราก็เลือกได้เลยค่ะลองมาเล่นได้เลยนะทุกคน ambient นะคะเสียงสัตว์ต่างๆเนาะก็มีเยอะเลยแต่วันนี้บีจะไม่ใส่นะคะจบเรื่องของคำว่าเสียงไปแล้วนะคะทุกคนเราจะมาดูตรงข้อความกันบ้างเนาะหลายๆคนอาจจะงงว่าเราอยากเพิ่มข้อความเนี่ยต้องทำยังไงก็กดเพิ่มข้อความตรงนี้ได้เลยนะคะดอกไม้สวยจังนะคะสมมตินะคะบีใส่ประมาณนี้แล้วกันเนาะเนี่ยทุกคนสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะเปลี่ยนสีขอบต่างๆตรงนี้ได้เนาะเนี่ยค่ะหรือจะให้เป็นเลื่อนเป็นตรงกลางตรงข้างต่างๆหรือเปลี่ยนสีฟอนต์ก็ได้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย หรือ ฟอนต์จะเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้บนบีเลือกเป็นตัวนีออนแล้วกันเนาะ แล้วก็อยากขยายฟอนต์นะคะทุกคนก็คือเนี่ยค่ะขยายหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะ1ครั้งนะคะแล้วตรงนี้ค่ะให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้มือนะคะขยายได้เลยเนาะขยายหน้าจอหรือตรงนี้นะคะใช้มือตัวนี้ขยายได้เลยเนาะแล้วก็ทีนี้ค่ะตัวฟอนต์ตรงนี้ค่ะเราสามารถลากให้มันจะอยู่เฉพาะตรงนี้ก็ได้นะคะสมมุติอย่างนี้เนาะค่ะตรงนี้หรือจะลากจนจบคลิปก็ได้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะนี่เห็นไหมคะว่าประมาณนี้เลยนะคะโอเคนะคะจบในส่วนของคำว่าฟอนต์ไปแล้วคำว่าวางซ้อนบ้างนะคะกรณีที่บีอยากทำคลิปซ้อนเนาะบีก็กดคำว่าซ้อนนะแล้วเลือกคลิปมาใส่เพิ่มได้เลยนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตัวคลิปตัวนี้เราสามารถเลื่อนได้ใช้มือของเราเนี่ยค่ะในการเลื่อนได้เลยนะทุกคนเนี่ยค่ะเลื่อนไปได้เลยมันก็จะเป็นคลิป2คลิปที่เล่นพร้อมกันนะคะเราจะให้มันเล่นแค่ตอนแรกก็ได้เหมือนกันก็ใช้มือตัวนี้ค่ะเลื่อนตัวนี้มาเนาะเนี่ยค่ะแค่นี้เองนี่ก็จะจบในส่วนการตัดต่อคลิปแล้วนะทุกคนก็กดบันทึกได้เลยนะคะโอเคค่ะทีนี้บีจะอธิบายในส่วนของเครื่องมือเพิ่มเติมที่ TikTok มีให้นะคะไม่ว่าจะเป็นข้อความตัวนี้นะก็คือเป็นตัวเมื่อกี้เหมือนกันค่ะการเพิ่มข้อความเหมือนกันเมื่อสามารถเพิ่มเติมได้สวนเชียงใหม่สมมตินะคะบีเพิ่มแล้วกันเนาะคำว่าสวนที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นตัวเหมือนกันค่ะตัวเดิมเหมือนกันเมื่อกี้เนาะเนี่ยค่ะที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะแล้วก็กดที่ตรงนี้ค่ะจะมีคำว่าแก้ไขกับกำหนดระยะเวลานะคะ คำว่ากำหนดระยะเวลาก็คือเป็นการเพิ่มข้อความใน ตัวนี้ค่ะเราจะให้เพิ่มส่วนไหนเวลาไหนอย่างเงี้ยค่ะหรือจะให้เพิ่มแค่ตรงนี้ก็ปรับได้นะคะแต่ว่าข้อความเนี่ยบีเพิ่มไปแล้วเนาะบีก็เลยไม่เอาก็คือใครที่อยากลบก็ลากขึ้นไปข้างบนได้เลยนะคะมันจะมีคำว่าลบอยู่เนาะตัวนี้ก็ลบได้เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะก็ลบได้เหมือนกันเนาะจบคำว่าในส่วนข้อความไปนะก็จะมีส่วนของสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มได้เลยนะทุกคนเอาที่เราชอบได้เลยนะคะเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ให้เยอะมากรวมถึงอีโมจินะคะเราชอบแบบไหนหรือเราจะ search ก็ได้นะทุกคนก็จะมีให้ search เยอะเหมือนกันนะคะก็ create ได้เต็มที่เลยเนาะนอกจากนี้ยังมีคำว่า Effect นะคะทุกคน Effect ก็จะเป็น Effect ที่ TikTok มีให้นะคะเราก็ลองเลือกใส่ได้เนาะประมาณไหนนะคะเนี่ยค่ะทุกคนมี visual มีการเคลื่อนไหวมีสติกเกอร์มี transition ต่างๆเนาะ มีแยกคลิปมีเวลาต่างๆค่ะถ้าเราไม่เอาก็กดคำว่าไม่มีเนาะบันทึกเหมือนเดิมค่ะนอกจากนี้ยังมีคำว่าฟิลเตอร์นะคะทุกคนก็จะเป็นสีคลิปที่เราอยากย้อมสีได้เนาะ เนี่ยค่ะเราอยากย้อมไหมหรือว่าเราไม่ย้อมสมมุติเราย้อมเป็นสีนี้เราก็ปรับ คุณภาพของสีคลิปได้นะคะว่าอยากให้สดขนาดไหนเนาะสมมุติเบียร์ประมาณนี้แล้วกันโอ้สวยขึ้นเยอะเลยนะคะทุกคนมาในส่วนของเครื่องมือลดการรบกวนนะคะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นกรณีที่คลิปเนี่ยมีเสียงรบกวนต่างๆนะเราสามารถใช้ตัวนี้ลดได้นะเราสามารถกดได้เลยนะคะว่าคลิปเนี้ยอยากให้เสียงมัน flow นะคะเสียงมันชัดเนาะไม่มีเสียงรบกวนนะเราก็กดได้เลยเนาะเครื่องมือต่อไปจะเป็นการแก้ไขเสียงนะคะทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับอัดเสียงนะใครที่อยากรู้นะว่าอัดเสียงตรงไหนของ TikTok นะคะตรงนี้เลยนะคะทุกคนเข้ามาตรงแก้ไขเสียงเนาะเราสามารถอัดเสียงได้เลยนะทุกคนนะคะดอกไม้สวยจังนะคะนอกจากนี้ TikTok ยังมีในส่วนของเอฟเฟกต์เสียงให้ด้วยนะคะทุกคนเราสามารถเลือกใช้ได้เลยเนาะว่าเราอยากเป็นเสียงคุณย่านะเสียงผู้ชายเสียง chipmunk นะคะหรือเสียงอะไรต่างๆนะคะ TikTok ก็จะให้เราโหลดแป๊บนึงเนาะหรือ speakerphone ต่างๆนะคะเราก็อัดเสียงของเราไปได้เลยเนาะใครที่อยากอัดก็กดตรงนี้นะคะแล้วก็กดหยุดได้นะนอกจากนี้ยังมีในส่วนของเอฟเฟกต์ของการปรับปรุงนะคะทุกคนนี่ค่ะก็ปรับปรุงคลิปให้สว่างขึ้นนะเราจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะบีไม่ใช้แล้วกันเนาะสมมติบีตัดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอยากได้ประมาณนี้เนาะก็กดถัดไปและเตรียมตัวโพสต์ได้เลยนะคะดอกไม้สวยจังนะใส่แคปชั่นที่เราชอบแล้วก็แฮชแท็กนะคะดอกไม้นะคะโอเคพร้อมแล้วกดโพสต์ได้เลยนะคะนี่เห็นไหมคะทุกคนขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับ2คลิปที่เราโพสต์เป็นกันบ้างคะกับเทคนิคง่ายๆที่บีมาแชร์วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลองไปปรับใช้กันดูนะคะใครที่ยังตัดไม่เป็นเนี่ยแนะนำให้ลองเลยนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเก่งเองนะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ